นี้ที่ข้อพิพาท กรณีข้อพิพาทกับชาวบ้านกับชุมชนเนาะในส่วนของอุทยานแล้วก็ป่าสงวนก็ได้เข้ามาในพื้นที่แล้วก็ตรวจสอบพื้นที่แต่พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ครอบครองของประชาชนเนาะและแนวเขตผนวกของ อุทยานแห่งชาติดอยเต้ปุยเนี่ยอยู่แนวด้านบนแล้วก็แนวพระราชกิจกาอยู่ด้านบนนะครับแล้วป่าด้านล่างเนี่ยเป็นพื้นที่ทำประโยชน์ของ ชุมชนนะครับ เป็นป่า2484แล้วก็ ป่า2492นะครับ ในส่วนนี้ก็เดี๋ยว ทางป่าไม้ก็จะมีการทำบันทึกแล้วก็ได้ เจรจากับ พ่อหลวงแล้วก็ชุมชนอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช้เวลานานไหมครับแล้วเราจะสรุปปัญหา
ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการตรวจสอบครับ
ไอ้ส่วนที่เราจับ GPS แล้วก็พูดถึงว่าเข้าไปที่ว่ามีการบุกรุกในพื้นที่ของ หมู่บ้านมุดนะครับ กับกรณีเนี่ย ทางอุทยานได้เข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็อุทยานเราก็ได้เดิน แนวผนวกป่านะครับพื้นที่อนุรักษ์นะครับแล้วก็พื้นที่ทำกินตามมาตรา4ของราษฎรเนี่ยสิ้นไปแล้วในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ครับนี้ก็อยู่ในส่วนของทางป่าไม้นะครับที่เราดำเนินไปก่อน
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยต้องขึ้นไปทำแนวกันไฟช่วง หน้าเผา
เอาจริงๆแล้วคือกรณีของแนวกันไฟเนี่ยนะครับก็คือมันเป็นประเด็นของคณะกรรมการหมู่บ้านและก็ของพี่น้องชาวบ้านนะครับที่ใช้เส้นทางเนื่องจากเขามีกิจกรรม หลากหลายนะครับในพื้นที่ของพื้นที่ป่าชุมชนและป่าอนุรักษ์ที่อยู่ด้านบนนะฮะเรามีอยู่ หลายร้อยไร่นะครับที่เราจะต้องดูแลรักษาในช่วงของฤดูร้อนนะครับที่ว่ามี ปัญหาหมอกควันไฟป่านะครับเราก็ต้องขึ้นไปดำเนินการแก้ไขเพราะฉะนั้นในการที่มีรั้วหรือว่าแนวรั้วปิดกั้นเนี่ยก็คือส่งผลกระทบต่อ พี่น้องชาวบ้านนะครับแล้วก็รวมถึงพี่น้องชาวบ้านที่จะขึ้นไปดูแลเรื่องของเส้นน้ำที่ใช้ในไร่ในสวนแล้วก็การขึ้นไปในไร่ในสวนของพี่น้องชาวบ้านนะครับได้รับผลกระทบด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับและกิจกรรมที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องของการปลูกต้นไม้อย่างต่างๆที่ทางชุมชนเราทำเนี่ยการจะลักลอบไฟเนี่ยก็ต้องขออนุญาตในการที่จะต้องเปิดทางให้เขานะครับมันก็เป็นการที่ส่งผลกระทบต่อชุมชนเรานะครับ
ครับในกรณีถ้าเกิดไฟป่าเนี่ยครับ เรื่องเร่งด่วนอุปสรรคไงบ้างครับ
ก็อุปสรรคเนี่ยคือหนึ่งถ้าเกิดว่าเจ้าตัวเปิ้ลมาได้อยู่ตรงสถานที่นั้นนะครับคือเปิ้ลบอกอ้างว่าเปิ้ลมีกุญแจเวลาเปิ้ลมาอยู่เนี่ยก็คือเขาจะต้องได้ใช้เส้นทางใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการ
ปัญหา
ชุมชนจะดำเนินการยังไงครับ
เอาไง ยังไงแน่มันตอนนี้เงี้ยปัญหาเนี้ยมันคือมันยังไง
คือตอนนี้นะครับถ้าข้อสรุปของชุมชนคณะกรรมการหมู่บ้านและก็พี่น้องประชาชนชาวบ้านในชุมชนบ้านม่วงคำเนี่ยก็คือต้องการที่จะให้แกย้ายนะครับในแล้วรั้วกั้นนะครับออกไปปิดในพื้นที่ของแกนะครับแล้วก็ในส่วนถนนที่เป็นถนนที่ใช้ร่วมกันในของพี่น้องชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่ตัวนะครับทั้งทุกคนที่ใช้ประโยชน์ในเส้นทางพื้นที่นั้นก็ขอให้เปิดขึ้นไปนะครับ
ถ้าหากยังไม่เปิดล่ะครับเราจะดำเนินการถึงขนาดไหนครับ
คือตอนนี้นะครับทาง ทางที่เปิดปิดไว้ผมก็พร้อมที่จะยืนยันที่จะต่อสู้กับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ผมในนามของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ก็จะต้องดำเนินการในการแจ้งความนะครับ ในการที่จะต้องดูในการทำบันทึกของเพื่อนนะครับ ว่าทำบันทึกไว้เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ
ครับความดำเนินคดี
ต้องปิดกั้นมาหมดเนี่ย